ตอนเย็น
อ้าวไปถอดหม้อนะครับโอ้ไปถอด หม้อน้ำหม้อแล้ว สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube วัยรุ่นสร้างทาง 2021 ครับ มีภารกิจเข้าด่วนครับ ต้องไปถอดหม้อรถบดครับหม้อน้ำ ไม่ไหวแล้วครับ กำลังจะเดินทางไปถอดหม้อครับ บอกแล้วให้ถอดตั้งแต่เมื่อวานไม่เชื่อ เซียน โอ้ คันนี้มาเหนื่อยทีหลังเลย เดี๋ยวเราไปติดตามชมตอนถึงรถบดนะครับ ถึงแล้วครับพี่น้องครับ ทำไมไม่ดับเครื่องวะ เอาจอดนี่ เดี๋ยวถอดง่ายๆ สมองไม่มีเลย เอาหัวเข้ามานี่ เอาหัวเข้านี่ ถอดหม้อน้ำครับพี่น้อง พอแล้ว พังเป็นธรรมดาครับรถใช้งาน นี่ครับน้ำแตก นี่ครับ เลอะอีกแล้วครับ ไม่ได้ขับสักนิดเลยต้องมาถอดอีก โอ้ นี่อะไรนี่ ท่อเทอร์โบเหรอ
ไหน
เนี่ย
แต่
เอาแต่เหรอ ดังดีไหม
ดังดีใช่ไหม
ดังดีเหรอนี่ครับ มันขับมันบ้า ดูแค่ท่อก็รู้นะครับ เอาประแจมา ดับเครื่องรถด้วยดิจะติดเครื่องไว้ทำไมอ่ะ
มันได้เย็นไง
มีเบอร์อะไรบ้างที่ต้องใช้
ไม่รู้ดิ
ปัจเจถ้าคนนี้ใช้นะครับ ต้องทวงให้ดีนะ มันเอาไปไว้บ้านหมดครับ อีรีบอ บักคี นาน <laughs> เจอปัญหาแล้วครับ
เอามาไหม ตอนเลย
เบอร์อะไรมึงก็ดูให้ดีดูให้ดีก่อนดิ ไม่ใช่จะหยิบไปใส่หยิบไปใส่อย่างเดียว มันก็ต้องเดินหลายทีสิ
เบอร์ที่7ไปไหนหมดวะ
งานว่าแล้ว พูดไม่มีพิษ14 15เนี่ย17อันนี้16
มีแค่นี้17ไม่ได้16ก็
เบอร์16เหรอ16ก็อันนี้ไปดิ นี่เอาอันนี้ดินี่ไหนวะ16อันนี้ 14
16 แล้วมีข้างในเนี่ย มีอะไร ข้างในน่าจะ 19
นี่ 18 18 19นี่19อยู่นี่ นี่เบอร์17เนี่ยเบอร์17ใช่เบอร์17ป่ะ
16
16ใช่ไหม นี่16
ใส่เนาะ
นี่เอาตัวนี้นี่ เนี่ย16นี่มันถอดง่าย
ก็ถอดดิ
โทรศัพท์มึงตกอะตายเลยอ่ะ กูไม่มีตังค์ซื้อให้นะ
อยู่ดีไม่ว่าจะอยู่
เออกูแหละ
เปิดมืออยู่โอ้
นี่เอานี่เอา
ไม่เอาทำไปละ รีบทำรีบเสร็จ
โอ้ย
ครับแค่นี้เอง
เหล็กงัดก็ไม่มีด้วย
นั่นแหละ
งั้นมันนะเวลาเอาขึ้น เอาน็อตไปไหนมึงเอาน็อตไปไหน
เนี่ยวางนี้
หาอะไรมาใส่ดิ นี่เบอร์อะไรวะ เอาน็อตนี่ทำไมไม่ครบอ่ะทิป ทำไมมีตัวเดียวอ่ะ
อันนี้ด้วย
เบอร์ 10ไม่มีเหรอ
เอา อันนี้ก็ถอดด้วยถอด
มึงเอาทีละชิ้นสิมึงหลบก่อนดิ เอาไอ้เหี้ยเบอร์11บอก
มีตัวเดียวเหรอนอนนี่
เออถามมึงอยู่ว่ามีตัวเดียวเหรอ
เออ
มันมีตัวเดียวมันต้องมีฝั่งนู้นด้วยดิ
ไม่มี มีตัวเดียว
โอ้ยกูยัง ไม่ออกมันแข็งอยู่
เฮ้ รถอีก เป็น
เออนะ ยกขึ้น เอาไปไว้ของนู้นแหละ
ไว้นี่เลยเหรอ
เออ
เขาไม่เอาไปขายเหรอ
เดี๋ยวข้าไปไว้บ้านพี่นั่นก็ได้โอ้เขาไม่เอาแล้ว เอาจะขายยังไงก็แบ่งกันด้วย เบอร์อะไรนี่ เบอร์อะไร
19มั้งมี19ก็18 9อยากหลวมนิดๆว่ะ
ยกเบอร์อะไร
18พอ
มีอันเดียวเหรอ ข้างในเบอร์อะไร เหมือนกัน
ข้างใน เออเหมือนกัน
เออเดี๋ยวเอาคันไปเดี๋ยวเอาเบอร์19นี่กลับไป
นี่เข้าหรือออก
นั่นแหละออก เอา หมุนเลย เบาแล้วเบาแล้วเบามือแล้ว
มือ
เอาข้างบน
จังหวะนั้นนี่ไก่ มึงขันได้เปล่าฟังมึง
อะไร
ฟังมึงขันได้ไหม
มึงดึงก่อนดิ ไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ควงแบนน่ะมีเปล่า หรือว่าต้องถอดอันนั้นแป๊บ
ฝั่งกูมันดึงไม่ไปมันดึงยาก
ก็ไปทีละนิดสิอย่ารีบอย่ารีบ เวลา 2-3 วันเนาะ
นั่นน่ะมึงขันได้มึงก็ขันที่ทอน ไอ้เหี้ยปล่อยให้กูทีละนิดทีละนิดอยู่ ขันได้อยู่
พอออกแล้วทำเท่
เอา อีกนิดกู เดี๋ยวไขควงมีอยู่
เอา
เอาน็อต
มาฝั่งนี้ก่อน
บะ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  บะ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  เอา จับยัง
เอา
ขันไปฝั่งไหน
ขันลงล่างไปลงล่าง
ลงนี่เหรอ
เอา
มันต้องให้กูขันข้างนอกนี่ ให้มันจับข้างในมันถึงจะถูกฮะ
เอา เดี๋ยว เอา
สนิมมันขึ้น เปลี่ยนใหม่หรือเปล่าวะตอน ฮะ เปลี่ยนใหม่เลยไหมน็อต
โอ้เปลี่ยนไหม
ฮะ
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ไหนมึงเอา อันนี้มาอย่าง แหวน ทองแดง
กูขันแล้วมันไม่รั่ว
ไม่รั่วแล้ว
ขันเข้าแล้ว ไม่เอาแล้ว
เอาข้างบน
มันหลวมเลย ไปเลยวะ
เฮ้ย
ฮะ เข้าเหรอ
เออ
สายเหี้ยอะไรวะ ตัดทิ้งได้เปล่า ไหนมันรั่วตรงไหนวะ
นี่รั่วมุมนี้ โอ้ยร้อนอยู่ เอา
แล้วเวลาเอาออกต้องยกออกมานี่เหรอ พอยกขึ้นนี่ปุ๊บ แล้วก็ออกมานี่ปั๊บ
ออกง่ายตอนออกไอตอนเข้ามันยาก ถอดหมดแล้วครับ
อันนี้เบอร์15
เหลือน็อต6ตัว
มาข้างๆ
น็อตข้างๆ
เดี๋ยวไปถอด
น็อตออกมาแล้วครับเหลือเอาหม้อน้ำออก <sighs> เดี๋ยวครับผมขอยกหม้อน้ำออกช่วยเขาก่อนนะครับ เอาออกมาแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับเจ้าตัวปัญหา
ตัวปัญหาเหี้ยอะไร
<laughs> นี่ก็เจ้าตัวปัญหานะเนี่ย ทำให้เพื่อนเหนื่อยไปด้วยครับ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวหาของใส่น็อตก่อน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ